วันนี้จะพาเพื่อนๆมาลงทะเลนะคะ มาชมกระชังเลี้ยงปลาแซลมอนค่ะ นี้เป็นตรงบริเวณที่เลี้ยงปลาแซลมอนนะคะ อยู่ที่ประเทศ norway ค่ะ ก็จะเลี้ยงปลาแซลมอนอยู่กลางทะเลแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็นั่งเรือออกมากลางทะเลนะคะ แต่ว่าเราจะชมอยู่ห่างๆนะคะ เพราะเดี๋ยวปลาแซลมอนจะตกใจนะคะ วิถีชีวิตชาวประมงค่ะ ก็เลี้ยงปลาแซลมอนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะที่เราเห็นเป็นกระชังนะคะ ก็คือคน norway เลี้ยงปลาแซลมอนแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็นั่งเรือไปรอบๆนะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศสวยงามมาฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะเอาคลิปปลาแซลมอนมาฝากนะคะ วันนี้ก็มาชมวิธีการเลี้ยงปลาแซลมอนค่ะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ แต่ว่าที่ประเทศ norway จะเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Angel Oil ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ